ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องไป ไปใส่กุ้งอีกได้พี่น้องเอ้ย ไปตุ้มกุ้งอีกมื้อนี้ หากินกุ้งกินซิ่วซะก่อนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย กินกุ้งนี่ละไปซะก่อน ได้กะ แต่งวดนั้นก็ได้บ่หลายดอกงวดนั้น แต่สิไปใส่มงนั่นแหละมงเก่าหั่นแหละแต่สิยับขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ยับขึ้นมาอีกจักหน่อยนึง บ่ใส่มงที่ใส่มือนั้นดอกแต่สายเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง จะใส่สายนั่นละ กำลังกอก เหยื่อพี่น้องเอ้ยกอกเหยื่อแล้วแล้วกัน และไปใส่พุ่นละ พอได้กินหนะเอามาไว้คั่วกินน้ำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมีแต่สิก้อยดอก คั่วน้ำ เก็บไว้กิน คั่วแห้งๆ ตากแห้งไว้กินพี่น้องเอ้ย อ่า เอามาตุนไว้ กินหลายมื้อ มื้อใหม่กลับไปหาแนวใหม่แน่เสริมแหละ อันนี้หาพ่อได้อันนั้นพี่น้องเลย เป็นจังใดล่ะ หาอยู่หากินเฮ้ย นี่ กำลังกอกเหยื่อนี่แหละพี่น้องนี่กอกเหยื่อแล้วแล้วจะไป ฝนคือสิบ่ตกดอกพี่น้องเลย ไปน้ำกันมือนี่ มันกัดน้ำกันหลายอยู่ดอกน้ำก็ได้ แค่นี้ช่วงนี้มือสองมือแล้วนี่ฝนบ่ตกนี่ อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ก็ดี ไปลุยน้ำมันร้อนเด้ ไปเล่นน้ำพุ่นละ ไปพี่น้องไปพุ่นละ เจอกัน มงใส่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าฮอดแล้วพี่น้องฮอดมงใส่ละ นี่แหละคลองตัวเก่านี่แหละ ใส่ยับขึ้นมาอีกจักหน่อย ลองลองมึงเด้อมันสิเป็นแนวใด สิหมานอยู่บ่มื้อนี้ลองมึงดูน้ำหักเลิกได้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้น้ำอยู่นี่ เลิกคือกันนั่นแหละอยู่มองนั่นก็ได้ ท่อกันนั่นแหละ เอาลองมึงเด้อสิใส่ลองเบิ่ง โอ้ โอ้ ขนาด มันหยังหนูบ่ หนูบ่ ขึ้นมาเทิงจังหน่อย มาพันไล่หนูบาดนี้ข้ามน้ำ หนูยังน้อบาดนี้เนาะ พุ่น โอ้ เห็นบ่ <laughs> พยายามมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกขนาดเลยอยู่เดี๋ยวนี้มืดทีบอยู่นี่ ฟ้ามืด ตก เมื่อคืนนี่มื้อเช้าจนฮอดมื้อเช้านี่ก็ยังตกอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ว่าจะเอา กล้องไปถ่ายนำซะดอก ให้พี่น้องได้เห็นตอนยามตอนหยังก็ได้ วันนี้ไปเอาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตก พุ่นน่ะ ตกยังตกอยู่พุ่นน่ะ ฟังเสียงฝนเอาโลดพี่น้องเอ้ย มืดที่มืดแดดเอามาฮอดเฮือนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยามมาแล้วล่ะเดี๋ยวสิเทให้เบิ่ง ไป ยามก็จนได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้พี่น้องเอ้ยมัน บ่ไหวมันหนาว ฝนแห้งหลาย กุ้งก็ได้พอได้กินอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยกุ้งก็ได้ที่ได้หลายอีหลีมันกัดบ่ได้แล้ว ได้แต่พอได้กินนี่แหละแต่ใครอยู่ดอก ยังพอได้กินอยู่ นี่ กูล่ะฟังเสียงฝนโลดพี่น้องเอ้ย โคตรฝนได้เดี๋ยวนี้ อดมาสองสามมื้อฝนก็ได้ บ่ตก ดีคือกันแล้ววะฝนตกก็ได้มันจังชุ่มจังเย็น บ่ฮ้อนบ่เอา เด้พี่น้อง กุ้งที่ได้ก็ได้ พอได้กินอยู่ แต่แม้สิบ่ได้หลายก็ไข่แน่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ดิ ตัวกุ้งก็ได้ ตัวงามๆ พอก้อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มามามา มากินก้อยกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า รายการอยู่ดอกไข่ดอก บ่บ่ได้ ขึ้นมาทางเชิงปลากุ้งบ่ค่อยมีห้าวใดขึ้นมาทางเทิง ใครมีแหน่อยู่ทางใต้ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ตำนี้ก็ได้ ใครแน่อยู่ อันนี้ กุ้งงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันก็ได้มันก็ได้โอ้มีปูน้ำได้มือนี้ เด้ อันนี้ โอ้ยตัวกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ พอดีงามเลย กุ้งฝอยพี่น้องเอ้ย มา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  กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้ง กูละ เอาไว้ เทื่อหน้าก็สิไปใส่อีกอยู่พี่น้องเอ้ยหากิน ใส่อีกอยู่ดอก หากินอีกอยู่ดอก ดีกว่าซื้อพี่น้องเอ้ย หากินเอาจังบ่ได้เสียเงินหลาย อ้าย มาดิโอ้ยไข่แหน่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเอา ตามนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ